สวัสดีคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 6 ปัญหาใหญ่ๆนะครับใน map ของ Grow a Garden นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันว่า 6 ปัญหานี้จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยโอ้ยติดคือแต่เดี๋ยวก่อนนะครับที่ Bajodshop มีบริการ map ปลูกผักนี้ด้วยนะครับหากใครสนใจไปตามกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นน้องสัตว์เลี้ยงครับหรือจะเป็นผลไม้ก็สามารถไปจัดกันได้นั่นเองนะครับปัญหาแรกเลยนะครับผมนะของ map นี้ก็คือเรื่องของกระเป๋านะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเลข1ถึง0นี้นะฮะเวลาออกเกมเข้าใหม่เมื่อไหร่นะครับมันจะสลับสับเปลี่ยนกันแบบชุลมุนวุ่นวายเลยทีเดียวนะครับผมนะจำเป็นจะต้องมาจัดใหม่ทุกครั้งในเวลาเข้าเกมนะครับคือใครมันจะขยันขนาดนั้นนะครับผมนะน้องๆไม่เข้าใจแอดมินจริงๆเลยนะครับผมนะทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยนะครับผมนะแค่ save ประวัติการใช้งานของ item นะครับทำไมถึงทำไม่ได้นะฮะผู้เล่นมีตั้งเป็นล้านๆนะครับผมทำไมถึงเรื่องแค่นี้ทำไมถึงไม่คิดที่จะปรับมันเลยน้องๆมีใครเห็นด้วยกับพี่หรือเปล่านะครับผมถ้าเห็นด้วยกดไลค์ด้วยนะครับผมตรงๆปัญหาที่2ตามมาก็คือเรื่องของ item นะครับมึงจะแยกทำไมเนี่ยแอดมินทำไมมึงไม่ทำรวมกันนะคุณผู้ชมไม่เข้าใจ โอ้โหเวลาตอนหานี่คือหากันให้วุ่นหากันให้ควักเลยนะครับผมนะอย่างเช่นไอ star เนี่ยโอ้โหมีหลายอันเหลือเกินนะครับผมนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้เรียงกันด้วยนะอยู่นี่2อันอยู่นี่1อันนะครับอยู่นี่1อันโอ้โหพระเจ้าแม่เจ้าจอดนะคุณผู้ชมฝากด้วยนะครับผมนะแอดมินก็ช่วยแก้หน่อยละกันและที่สำคัญนะครับเวลาเราเอาของไปเก็บแบบนี้ปุ๊บมันจะหายไปไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยนะนะครับผมนะเก็บปุ๊บเราหายเลยนะครับดูเนี้ยเอาโหไม่รู้หายไปไหนแล้วด้วยก็ต้องมาพิมพ์ค้นหาใหม่นะครับผมน้องๆเนี่ยมันยุ่งยากนะครับเอาเปลี่ยนภาษาก่อนนี่นะครับผมนะก็ต้องพิมพ์ค้นหาใหม่แบบนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะฮะถ้าแอดมินได้ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนำไปปรับปรุงด้วยก็แล้วกันนะครับเอาให้มันรวมกันแม่มเลยนะครับผมมันจะได้ง่ายต่อการค้นหานะฮะปัญหาที่3นะครับเชื่อว่าหลายคนเจอกันบ่อยนะครับผมนะก็คือเรื่องของการที่เรากดเข้าไปคุยนะครับโดยเฉพาะอีเวนต์ตรงนี้แล้วโดยเฉพาะเนี่ยคือกูอยู่ตรงกลางไงนะครับคุณผู้ชมฮะเวลาเรากดนะครับมันก็จะเป็นการ เก็บเรียบร้อยนะครับผมนะกูกดเก็บมาแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โห สมมุติว่าพี่จะคุยกับเจ้าควีนบีเนี่ยพี่กด E ปุ๊บเรียบร้อยไม่ได้คุยนะครับกลับกลายเป็นว่าเราเก็บของเข้ากระเป๋าตัวเองเสียแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ละชิ้นก็ไม่ได้ราคาถูกๆนะฮะเดี๋ยวดูราคาให้นะครับนี่ฮะตามนี้เลยนะครับ300 ล้านนะคุณผู้ชมโอ้โหเก็บพลาดนี่คือน้ำตาร่วงอ่ะคุณผู้ชมรู้ไหมนะครับผมนะว่าพี่ทำยังไงถึงจะคุยกับเจ้าควีนบีได้นะครับพี่ต้องแหงนหน้าแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะถ้าต่ำขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นการเก็บของในบ้านนะฮะเราต้องแหงนหน้าคุยขนาดนี้ครับนี่เป็นการคุยกับเจ้าควีนบีนะคุณผู้ชมนี่ถือว่าดีนะที่เป็นส่วนของตัวเองนะครับถ้าเป็นส่วนของชาวบ้านแล้วก็นะครับก็จะเป็นการกด E เพื่อเสียโรบัคนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้ยมันจะหิวเงินเลยขนาดนั้นนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งปัญหานะครับผมนะที่ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหลักตั้งแต่เกมเปิดเลยก็คือเรื่องของการเดินนะครับผมนะมึงทำไมไม่ทำปุ่มวิ่งมาให้กูเนี่ยเฮ้ยแอดมินมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยนะครับถึงแม้จะรู้ว่ามัน warp ได้นะครับผมนะเดี๋ยวหาที่ warp แป๊บนึงนะเห็นไหมนี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหากูก็ต้องมานั่งพิมพ์อีกแหละคุณผู้ชมดูสิ โอเคก่อนจะเจอนะครับผมนะก็คือสามารถ warp ไปได้นะครับผมนะก็จริงนะครับถึงแม้จะเป็น warp ไปการซื้อของก็จริงแต่ว่านะครับผมนะอีเวนต์ตรงกลางคือกูก็ต้องเดินไงเดินอย่างเดียวเลยทำไมไม่กด Q dash นะครับหรือกด shift วิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ control ก็ได้นะ control ก็ได้นะว่างๆอยู่นะปุ่มว่างๆก็กดเข้าไปนะครับ ไม่เข้าใจทำไมกูต้องเดินนะฮะหรือ advance ไปเลยก็ปุ่ม warp แม่งเลยเนี่ยสร้างปุ่ม warp 3-4 ปุ่มแม่งไปเลยนี่นะครับผมไม่ต้องเดิน warp เอานะครับและอีกหนึ่งปัญหาก็คือของการเปิดไข่นั่นเองนะครับผมนะฮะการเปิดไข่เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับคือปกติแล้ว map อื่นนะครับก็คือมันจะต้องลุ้นไงนะครับผมนะแต่ว่า map นี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับดูฮะคือเปิดปุ๊บมามันสั่นๆอยู่ใช่ไหมแต่รู้แล้วว่าเป็นตัวนี้นะ <laughs> คือมึง delay นะครับไม่รู้มึงจะ delay ทำไมเนาะตอนนั้นที่กูก็รู้แล้วว่ามันตัวอะไรนะครับเอาดูลองใหม่นะครับอันนี้คือกดไข่นะปึ๊บอ่ะสั่นๆอยู่นะแต่กูรู้แล้วว่าได้ตัวอะไรนี่ได้ตัวนี้มา <laughs> ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคก็ตามนี้และสุดท้ายสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องปัญหากระตุกเว้ยเฮ้ย patch แรกๆ2 patch แรกเนี่ยคือไม่เจอนะปัญหากระตุกนี้นะครับแต่รู้สึกว่าพักหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่เกมอัปเดตนะครับก็รู้สึกว่ามันมีการกระตุกเกิดขึ้นครับการกระตุกนี้เกิดขึ้นในลักษณะประมาณแบบว่ามีเพื่อนเข้ามาใหม่นะครับ หรือมีเพื่อนออกไปนะครับก็จะมีการกระตุกเดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมดูนะครับในจังหวะที่มีคนโหลดเข้ามานะครับหรือโหลดออกไปนะครับผมเราจะดูซิว่าจะมีจังหวะกระตุกบ้างไหมนะฮะ เห็นไหมฮะ กระตุกเฉยเลยดูดิ <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะครับผมนะว่าเกมมันเดินทางมาไกลพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตแอดมินจะรับมือปัญหานี้ยังไงนะครับผมนะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะผมนะกับ 6 ปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นใน map Grow a Garden ครับอยากให้แอดมินแก้มากๆเลยนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมเองนะครับผมนะเจอปัญหาอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับในคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมแล้วก็จะอัปเดตด้วยใช่ไหม อีก1วันนะคุณผู้ชมฮะเจอกันนะครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.